สวัสดีครับผู้เรียนทุกคนครับ วันนี้ในหัวข้อแรกนะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการสมัครเมลนะครับ ซึ่งเมลที่จะต้องสมัครก็คือเมลของ Gmail นะครับ ซึ่งจะต้องใช้เมลนี้ในการเข้าเรียนหรือเข้าคลาสเรียนของ Google Classroom นะครับ แล้วก็ใช้ในการส่งงานครูด้วยนะครับ ลำดับแรกครับ เรามาที่แถบ URL แถบนี้เขาจะเรียกว่าแถบ URL นะครับที่ใช้ในการพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ต่างๆนั่นเองนะครับ เรามาพิมพ์คำนี้ครับ gmail.com ครับ www ก็คือตัว w 3 ตัวนะครับ .gmail.com แบบนี้ครับ เมื่อได้แบบนี้เสร็จกด enter ครับ พอกด enter เสร็จปุ๊บ รอระบบโหลดขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้ นะครับ ถ้าเรามี Gmail อยู่แล้วเราก็ใส่ไป แต่ในเบื้องต้นนะครับ ที่ครูได้ทำคลิปนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับ นักเรียนยังไม่มีเมลเป็นของตัวเองนะครับ ฉะนั้นวันนี้จะมาสอนในเรื่องของการสร้างบัญชีหรือสร้างเมลนั่นเองนะครับ กดตรงนี้ครับ กดปุ่มสร้างครับ นี่ครับ สร้างบัญชีนะครับ จะถามว่า สำหรับตนเองหรือเพื่อจัดการธุรกิจนะครับของฉัน เราก็ใช้สำหรับตนเองครับ ตรงนี้พิมพ์ชื่อครับ อย่างสื่อครูนะครับ ก็ครูก็จะพิมพ์ชื่อครูเลยนะครับ นี่นายธนากรนะครับ จะพิมพ์นายก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ครับ จะมีคำว่านายหรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่ในนี้เขาบอกว่าชื่อก็เป็นแค่ชื่อ ในนี้บอกว่านามสกุลก็เป็นแค่นามสกุล นะครับ ตรงนี้เหมือนระบบจะขึ้นมาให้เองนะครับ เหมือนระบบจะขึ้นมาให้เองเรามาดูอีกครั้งหนึ่งครับ เรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับลบออกก่อนนะครับ ดูครับว่าจะขึ้นมาจริงไหม ธนากรนะครับ นี่นะครับ Tanakorn Pojit นะครับ ต่อไปครับชื่อเมลนะครับ เมลเรา ซึ่งเมลเราตรงนี้นี่ จะใช้คำไหนล่ะอย่างเช่นนี่ สมมุติคำนี้นี่ ถ้าครูจะตั้งเป็นแบบนี้นะครับ ธนากรตรงตัวแบบนี้นี่ เชื่อได้เลย 100% มีคนตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่พิสูจน์ดูนะครับ เดี๋ยวจะไปใช้ ทำพิมพ์รหัสผ่าน รหัสผ่านตรงนี้ เราก็ต้องเป็นรหัสผ่านที่เราจำเองนะครับ มีพยัญชนะที่เป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กนะครับ จะให้ปลอดภัยก็ต้องมีตัวเลขด้วย แล้วก็มีอักขระพิเศษนะครับ เช่น จุด เช่น อะไรพวกนี้นะครับ อักขระพิเศษนะครับ แล้วเราก็กด ถัดไปครับ ดูนะครับ ดูชื่อตรงนี้ ครูมั่นใจว่าไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะชื่อธนากรที่สั้นๆแบบนี้มีคนตั้งแล้ว 100% ครับ ดูครับ ฟึบ ถ้าไม่มีระบบจะปล่อยผ่านไป แต่ถ้ามีจะขึ้นสีแดงแบบนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ ฉะนั้นจุดไคลแม็กซ์ของการตั้งชื่อเมลไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ เราจะตั้งเป็นมีคำนำหน้านาย เด็กหญิง เด็กชาย นางสาว อะไรก็ตามแต่ จุดไคลแม็กซ์ไม่ได้อยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ แต่จุดไคลแม็กซ์ของหน้านี้ทั้งหมดอยู่จุดของการตั้งชื่อเมลที่ไม่ให้ซ้ำใคร ยกตัวอย่างต่อนะครับ อย่างเช่น ครูจะเอา 1 2 3 4 นี่ อย่างนี้ อะไรอีกล่ะ 5 6 7 จุดจุด โดยส่วนมากนี่จุดจะต้องอยู่ข้างในแบบนี้ครับ นี่ เราก็ตั้งแล้วเราก็จำเองครับ เรามาพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งว่าได้หรือไม่ได้นะครับ ถัดไปครับ ฟึบ อันนี้ได้แน่นอน 100% ครับ เห็นไหมครับ นี่คืออักขระพิเศษ นี่ระบบขึ้นมาบอกแล้วนะครับ นี่ แสดงว่าเมลนี้ยังไม่เคยมีใครตั้ง เราเป็นคนตั้งคนแรก ระบบก็จะให้สร้าง เขาเรียกว่าอีเมลที่เป็นของเราได้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้กด never ไปก่อนก็คือไม่เคยครับ นะครับ ตรงนี้หมายเลขโทรศัพท์เขาบอกว่าไม่บังคับนะครับ ก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่ถ้าระบบบอกจริงๆเนี่ยควรใส่นะครับ จริงๆควรใส่ กรณีที่เมลเรา ลืมรหัสผ่าน จำรหัสผ่านไม่ได้จำเป็นต้องกู้เมลนะครับ จะต้องใช้หมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้ในการกู้อีเมลคืน ฉะนั้นถ้าเรามีมือถือของเรามีเบอร์โทรศัพท์ของเราก็ควรที่จะใส่นะครับ เบอร์ของครูครับ เปิดเผยได้ครับเบอร์นี้ครับ เนื่องจากว่าเป็นเบอร์หลักนะครับ แล้วก็เด็กนักเรียนจะใช้ในการติดต่อนะครับ ส่วนอีเมลสำรองนี่ก็จำเป็นครับ ซึ่งครูมีเมลเก่าของครูอยู่แล้วนะครับ นี่ อันนี้เป็นเมลหลักของครูนะครับ ก็จะเป็นชื่อเต็มเห็นไหม สังเกตการตั้งครับ ก็จะมีอักขระพิเศษตรงนี้เช่นกัน โอเคนะครับ ตัวต่อไปครับวันเดือนปีเกิดนะครับวันเดือนปีเกิดตรงนี้นะครับ เราก็ใส่วันเดือนปีเกิดของเรานะครับ นี่ ส่วนครูก็จะ ใส่วันนี้ไปก่อนนะครับ นี่ ปีไหนล่ะ อันนี้เป็นปีคศนะครับเป็นปีคศ ซึ่งถ้าเราไม่รู้จากปีคศเกิดตัวเองครับง่ายๆครับเข้า Google ครับแล้วพิมพ์คำนี้ครับ เทียบพศ กับคศ จะขึ้นมาเลยครับ กด Enter ครับ เห็นไหมครับดูตารางแรกก็ได้ครับ นะครับระบบใน อินเทอร์เน็ตจะทำให้ดีอยู่นะครับเราก็มาดูพศเกิดของเรานะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ แถวนี้คือพศครับเห็นไหมครับพศ นี่มาดูเราเกิดพศนะครับ สมมุติว่า เราเกิด2535สมมติเราเกิด2535แสดงว่าเราต้องกรอก1992ใส่ช่องนี้ครับ นี่1992ใส่ช่องนี้โทษทีครับ1992ใส่ช่องนี้ นะครับนี่ลักษณะนี้ โอเคแต่ว่าของครูก็เป็น1986นะครับ เพศอะไรครับเพศชาย เราอยู่เพศไหนก็ใส่ไปนะครับเพศชายเพศหญิงก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าเพศของตัวเองนะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ถัดไปครับ อ้าวมา อันนี้ระบบจะยืนยันไปที่หมายเลขของเรานะครับเราจะบอกว่าให้ส่งไปเลยก็ได้นะครับก็เอาข้ามไปก่อนนะครับยังไม่จำเป็นต้องตรวจสอบเสร็จแล้วครับผม นะครับการสร้างอีเมลเรียบร้อย นะครับเรากดยอมรับในเขาเรียกว่ากฎกติกาต่างๆที่ทางระบบของ Google นะครับหรือ Gmail ได้สร้างขึ้นมานะครับก็ ระบบถูกบังคับให้ยอมรับถ้าเราไม่ยอมรับก็ไม่สามารถสมัครบัญชีผ่านได้ นะครับ คิดว่าไม่น่าจะยากเกินไปนะครับสำหรับการสร้าง Gmail ก็ ให้นักเรียนวนดู 2 รอบ 3 รอบนะครับถ้าทำไม่ได้แต่ครูเชื่อว่าถ้าดูแล้วก็ตั้งใจทำแป๊บเดียวครับส่วนใครที่มีเมลของตนเองอยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องสมัครใหม่ถ้ารู้จัก user นะครับรู้จัก จำรหัสผ่านได้ก็ใช้ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องสมัครใหม่ นี่นะแล้วเราก็ กดตรงนี้นี่แสดงว่าตรงนี้เป็นชื่อเมลเรานะครับนี่เป็นชื่อเมลเรา เมื่อได้ชื่อเมลเราเสร็จแบบนี้ครับต่อไปครับ จะต้อง ส่งให้ครูเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราสร้างเมลเสร็จ กดเขียนครับ กดเขียนเลยครับเขียน นะครับถึงครูครับอันนี้เป็นเมลครูนะที่ใช้กับนักเรียนนะครับ ชื่อเมลครูอัปเดตครับ kruupdate@gmail.com นี่นะครับเอาเรื่องก็ ส่ง เมล ให้ครูว่าไปนะครับตรงนี้ก็แนะนำชื่อตัวเองหน่อยสมมุติว่าเราชื่ออะไรก็ว่ากันไปนาย เอาใหม่ เด็ก ชาย รักดี ขยันเรียนม 1/1ว่ากันไปครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่งครับปุ๊บเสร็จแล้ว นะครับก็ จะเป็นการพิสูจน์ว่าเราสมัครได้ เราสามารถส่งเมลเป็นไปถึงครูนะครับเพียงเท่านี้ครูก็จะได้รับเมลที่เราสมัครใหม่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับมาเลื่อนดูตรงนี้อีกนิดหนึ่งครับส่งแล้วว่าส่งจริงไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ส่งเมลนะครับ นี่เรียบร้อย นะครับตอนนี้ถึง เมลนะครับก็เมลครูอัปเดตตรงนี้ก็จะเป็นเมลหลักนะครับที่ครูจะใช้นะครับในการที่ ติดต่องานฉะนั้นถ้าเราขี้เกียจพิมพ์ก็เพิ่มในรายชื่อผู้ติดต่อไว้ได้เลยนะครับปึ๊บ เพิ่มเข้าเลยนะครับแล้วก็ไปแก้ไข เปลี่ยนจากคำว่าครูอัปเดตเป็น ชื่อเมลตรงนี้ว่าครูอัปเดตเป็นครูธนากรอะไรก็ว่ากันไปนะครับที่ แล้วแต่เราโทษทีครับผิดภาษา แล้วแต่เราจะ จำได้นะครับเอาที่เราสะดวกก็แล้วกันนะครับเพราะว่าจุดไคลแม็กซ์หลักๆมันก็อยู่ที่ ตัว user ของเมลนะครับเปรียบไปก็คือบ้านเลขที่เรานะครับนี่ เมลตรงนี้นะครับบันทึก เห็นไหมครับนี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถกดปิดจากติดดาวนะครับให้เป็นผู้ติดต่อบ่อยๆก็แล้วแต่นะครับมาแก้ไขอีกครั้งหน้าก็ได้กดปิดครับ นี่เรียบร้อย นะครับทีนี้มาดูบทพิสูจน์เห็นไหมครับ ขึ้นชื่อเรียบร้อยทีนี้พอต่อไปเราจะมากดส่งครับ จะพากลับมากดส่งนะครับ มากล่องจดหมาย อันนี้คือหลังจากที่เราเซฟชื่อเสร็จนะครับตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับของระบบ Google นะครับที่เป็น ในการที่จะทำงานนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเรียกว่าจดหมายต้อนรับข้อความต้อนรับประมาณนี้ไม่มีอะไรที่ต้องคิดมากนะครับลบทิ้งเลยก็ได้ครับแต่ไม่ว่าเราไม่ลบ นะครับก็เก็บไว้นะครับทีนี้มาทดสอบดูเขียน เมื่อกี้ เราใส่ชื่อเมลแต่ตอนนี้เราไม่ต้องใส่แล้วครับเมื่อกี้เราพิมพ์ว่าอะไรครับ ครูเห็นไหมครับ ขึ้นมาเลยจบคลิกปั๊บเสร็จดึงมาเรียบร้อย นะครับ นี่ พิสูจน์เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ใส่หัวเรื่องใส่งานนะครับ เราจะพิมพ์งานตัวนี้ อย่างเช่น นายธนากร แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ อยากเน้นให้ตัวใหญ่ครับกดที่ตัว A ครับเห็นไหมครับจัดการรูปแบบตัวอักษรครับอันนี้เป็นตัวทึบครับนี่อันนี้เป็นอะไรครับขีดเส้นครับเห็นไหมครับเส้นถูกขีดแล้วนะครับไม่อยากขีดเส้นเอาออกครับ นะครับ ใหญ่เกินไปเล็กเกินไปขนาดฟอนต์ขนาดใหญ่ว่ากันไปนะครับเปลี่ยนสีได้ไหมมาดูตรงนี้ที่เปลี่ยนสีได้ไหมนี่เป็นสีน้ำเงินแล้วครับเห็นไหมครับสีทึบนะครับ ทำได้หมดเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นสีข้อความ สีข้อความใส่สีไหนดีสีขาวครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่สีทึบไม่อยากใส่เอาออกครับ สีพื้นหลังเป็นสีขาว นะครับกับตัวนี้มาเป็นสีน้ำเงินคืนนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับทำได้ทุกอย่างอยู่ที่เราชอบนะครับ เรื่อง ทดสอบ ส่งอีกครั้ง นี่ นะครับว่ากันไปแล้วก็กดส่งครับฟึบ ไปถึงเหมือนกันครับกำลังส่งแล้วเห็นไหมครับ ดูข้อความ นะครับ นี่ส่งแล้วนะครับ ดูข้อความ นะครับปึ๊บมาดูกล่องจดหมายมาดูส่งแล้วเห็นไหมครับส่งแล้ว2ฉบับ ครั้งแรกส่งถึงครูอัปเดต ครั้งที่2ส่งถึงครูธนากร อันนี้คือเรายังไม่มีการ บันทึกชื่อเมลนี้เป็นรายชื่อผู้ติดต่อนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นรายชื่อผู้ติดต่อแล้ว แต่ความหมายเหมือนกันครับ ความหมายเดียวกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ให้จำไว้นะครับ ก็คือให้จำ user mail ของตัวเองนี่ครับ user mail ของตัวเอง อันนี้เป็นชื่อใครชื่อเรานะครับ ชื่อใครชื่อเรานะครับจำให้ดี ถ้ากลัวจำไม่ได้ก็อาจจะเมมชื่อนี้ลงในมือถือถ่ายรูปไว้นะครับ หรือจดใส่สมุดของที่เราใช้เรียนในวิชาครูนะครับ เมลนี้สามารถใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่งงานครูท่านอื่น หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่อยากสมัครใหม่ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้ นะครับ สำหรับคลิปการสร้างบัญชีของ Gmail นะครับ เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ